Happy Green Balance นะคะจำเป็นต้องทานทุกวันไหมคะสำหรับเดียทานทุกวันนะคะ หรือว่าบางทีก็วันเว้นวันก็ได้แล้วแต่เราเลยคือ มันไม่ได้แบบมีผลอะไรเลยเนาะเหมือนเป็นการเติมจุลินทรีย์ในลำไส้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยจุลินทรีย์ในลำไส้เนาะมันก็ควรมีในร่างกายนะควรสะสมเอาไว้นะคะ แล้วก็มันจะมีอาหารของจุลินทรีย์ด้วยที่ร่างกายเราทานเข้าไปแล้วเขาก็จะขยายเพิ่มจำนวน ซึ่งจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนเป็นพระเอกเลยรองจากสมองเลยนะคะ ในเรื่องของการดูแลสมดุลต่างๆ ในร่างกายของเราให้มันทำงานได้อย่างสอดคล้องกันนะคะเดียแนะนำอย่างนี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าระบบลำไส้ของเราหรือว่าบางคนแบบว่าถ่ายไม่ทุกวันอยู่แล้วอ่ะเดียแนะนำให้ทานช่วงแรกทานต่อเนื่องไปเลยทานต่อเนื่องไปก่อนนะคะ แล้วก็ลองปรับดูก็ได้ อาจจะเว้นวันเว้นวันก็ได้เนาะแต่ว่าอย่างส่วนตัวเดียคุณแม่แล้วก็น้องสาวเดียเนี่ยคือทานทุกวันเลย คือเราทานแล้วทานจนติดเลย แล้วก็อย่างที่บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยที่บ้านเดียคือแบบต้องซื้อโยเกิร์ตอะเป็นกระปุก คือทานอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้มีอาหารของจุลินทรีย์เนาะ อาหารของตัวโยเกิร์ตด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบบางทีเราก็ไม่ได้ถ่ายทุกวัน อย่างคุณแม่เดียก็ไม่ได้ถ่ายทุกวันเนาะ ตอนที่ทานโยเกิร์ตอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าด้วยการที่แบบเชื้อจุลินทรีย์อาจจะแบบไม่ได้เสถียรด้วย มันก็เป็นโยเกิร์ตที่เกิดจากการหมักเนาะ แกะเลย แกะเลย มา
อย่างเงี้ยทั้งโปรทั้งพรีอย่างเงี้ยอืม
นะคะทุกคน ชงเลย ชงเลย ชงกันสดๆ แล้วคอลลาเจนที่ทานตอน ช่วงก่อนนอนนะคะที่เดียแนะนำอ่ะ ให้กินตอนไหนเดียแนะนำกินคอลลาเจนก่อนล่วงหน้าสักครึ่งชั่วโมงประมาณนี้นะแล้วก็ค่อยกินตัวเนี้ยค่ะโพรไบโอติกเนาะช่วงก่อนนอนแต่ว่าเดียก็ไม่ได้แบบกินช่วงก่อนนอนซะทีเดียวเพราะว่าเราก็แบบเว้นระยะก่อนที่เราจะนอนด้วยเพราะว่าเราต้องกินน้ำตามอีกหนึ่งแก้วนะคะทุกคนเอาเป็นว่าให้ทุกคนปรับได้ตามความเหมาะสมเนาะถ้าสมมติว่าจะกินต่อนอนจริงๆแล้วมันต้องแบบจำเป็นต้องกินน้ำเปล่าตามอีกแก้วนึงอย่างเงี้ยเราอาจจะนอนแล้วเราก็แบบลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะสำหรับเดียคือแบบจะมีลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเดียก็เลยแบบว่าอย่างสมมุติว่าเดียนอนดึกใช่ไหมสมมติเดียนอนเที่ยงคืนเนี่ยก็คือจะกินคอลลาเจนไปก่อนเลย3 ทุ่มประมาณนี้เนาะแล้วก็เดียจะแบบอ่ะเว้นอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็มากินตัว Probiotic เนาะตัว Happy Green Balance แล้วก็จะมากินสักประมาณช่วง 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มเนี่ยประมาณนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวก็นอนเที่ยงคืนมันก็ยังมีเวลาเนาะ